สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับก็ได้มีการอัปเดตครับอีเวนต์กิจกรรมครับการ์ดตัวละครมาใหม่ครับซึ่งเป็นการ์ด ที่ทุกคนรอคอยครับ ที่มีชื่อว่ามีเมียนครับ เดี๋ยวเราลองไปดู skill ความสามารถของการ์ดใบนี้ก่อนครับ ว่ามันจะโหดไหมนะครับ ว่ามันจะ skill แปลกใหม่ยังไงนะครับสำหรับการ์ด มีเมียมนะครับ skill ความสามารถที่1นะครับ skill แรกเลย ในทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันโอกาส 60% ครับสร้างแก่นเวลาบนพื้นที่ของฉันครับ แปลว่าในตอนที่เราจะทอย โอกาส 60% ครับถ้ามันออกนะ 60% มันจะสร้างแก่นเวลาบนพื้นที่ของเราครับ เรามาดูในคุณสมบัติของแก่นเวลานี้นะครับแก่นเวลานี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ แก่นเวลา ทำไมกดดูไม่ได้ อ้าว เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งให้มันเลื่อนมาก่อนนะครับแก่นเวลานะครับแก่นเวลาจะไม่ถูกสร้างขึ้นในตำแหน่งที่ตัวละครของตัวเองยืนอยู่นะครับ แล้วก็ แต่ละคนสามารถมีสูงสุดได้3ชิ้นบนแผนที่นะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่แก่นเวลาของฉัน หรือมีการเปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของที่เกิดขึ้นแก่นเวลาจะหายไปนะครับ นั่นก็คือ แก่นเวลามันจะไม่ขึ้นตรงที่เรายืนอยู่นะครับ ตรงที่เมืองที่เรายืนอยู่นะครับ แล้วก็ สามารถมีได้สูงสุดนะครับ3ชิ้นบนแผนที่นะครับ แล้วก็แก่นเวลานี้มันจะหายไป ในเมื่อฝ่ายตรงข้ามครับมาซื้อต่อครับ หรือว่ามันหายไปถูกทำลายไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ เมื่อเราไปตกพื้นที่แก่นเวลาครับ เราจะได้ พรแห่งเวลาครับพรแห่งเวลานี้นะครับ นั่นก็คือใน turn ของฉันครับ เมื่อตกที่แก่นเวลา จะได้รับพรแห่งเวลา2 turn ครับนั่นก็คือมันจะแปลงร่างเป็นร่างนี้นะครับแปลงร่างจากร่างที่แก่ครับ เป็นร่างสาวขึ้นนะครับ นั่นคือเพิ่มระยะย้ายทันทีด้านหน้าด้านหลังและเพิ่มโอกาสแสดงผล 60% ครับ แล้วก็โอกาส 60% ครับ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายครับนั่นก็คือ ถ้าเราตกพื้นที่ตก แก่นเวลาครับ เราก็จะแปลงร่างเป็นร่างสาวนะครับเป็นร่างสาว แล้วก็ เราก็จะได้รับ buff 2 turn ครับ buff นี้ทำอะไรได้บ้าง นั่นก็คือ1ละ สามารถเลือกระยะพื้นที่ที่ทอยได้ครับสมมุติว่าเราทอย 12 ปุ๊บ เป็นคล้ายๆกับแปลนลอยครับ เป็นคล้ายๆกับแปลนลอย แต่ มันจะไม่สร้าง landmark นะ ถ้าเรา warp ไปตกมันจะไม่สร้าง landmark เหมือนแปลนลอย มันจะสามารถเลือกในระยะที่ทอยได้ครับ สมมุติว่าเราทอย 12 ปุ๊บ มันจะสามารถ เลือก มันจะสามารถเลือกไปข้างหน้าภายในระยะ 12 ช่องได้ และสามารถเลือก ไปทางด้านหลังภายในระยะที่ทอยได้ สรุปแล้วนั่นก็คือมันสามารถ warp ไปข้างหน้า หรือว่า warp ไปข้างหลังได้นะครับ แล้วก็โอกาส 60% ครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายครับ นั่นก็คือเป็นพวก debuff ต่างๆครับ อย่างเช่นครับเป็นหมีอาคารหรูหราครับ มันอย่างเช่นพวกก้อนคูณ2คูณ4คูณ8คูณ16อะไรต่างๆครับที่อยู่บนหัวนะครับ พวกนี้คือเอฟเฟกต์อันตรายหรือว่า พวกเรือบังครับที่มัน warp มาหาเราปุ๊บ มันจะทำให้ เราทอยยากครับมันจะมีรูป ที่เป็นรูปยิ้มหรือว่ารูปหน้าบึ้งอยู่บนหัวนั่นไงครับนั่นคือเอฟเฟกต์อันตรายของเรือบังครับ ประเภทพวกนี้คือเอฟเฟกต์อันตรายครับนั่นเอง ต่อมา skill ที่2ครับ skill ที่2ครับนั่นก็คือใน turn ของฉันครับเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส 45% นะครับ เราจะขังคุกขังคุกฝ่ายตรงข้ามครับภายในแถวนั้นนะครับ สมมุติว่าภายในแถวนั้นมีเมืองเราอยู่ครับฝ่ายตรงข้าม ก็อยู่ในแถวนั้นเราไปตกเมืองตัวเองปุ๊บ ถ้า 45% ออกเราจะขังคุกฝ่ายตรงข้ามครับ เราจะขังคุกฝ่ายตรงข้าม เดี๋ยวเราลองมาดูคุกแห่งเวลาก่อนครับคุกแห่งเวลานะครับ เมื่อใช้เอฟเฟกต์ขังคุกฝ่ายตรงข้ามแล้วยกเลิกเต๋าครับและป้องกันการแสดงผลของ skill ทั้งหมดครับ หลังจากนั้นเพิ่มความเร็วเกียรติลูกเต๋าฝ่ายตรงข้าม3เท่า1 turn แล้วก็การเพิ่มความเร็ว เกียรติลูกเต๋าจะไม่แสดงผลพร้อมกับสถานะการทำลายเต๋า เมื่อทอยเต๋าด้วยฟังก์ชันพิเศษของแผนที่และเมื่อทอยลูกเต๋าด้วย skill จะไม่แสดงผล ถ้าถึง turn ของฝ่ายตรงข้าม จะยกเลิกการขังคุกโดยอัตโนมัติครับนั่นก็คือ สมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามเราไปตกพื้นที่ตัวเองปุ๊บภายในแถวนั้นฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่เราขังคุกฝ่ายตรงข้ามทันทีปุ๊บเมื่อถึง turn ฝ่ายตรงข้ามจะทอย ฝ่ายตรงข้ามจะตกลงมาจากคุก แล้วก็จะได้รับ เขาเรียกอะไรอ่ะ เคยเล่นในแผนที่Debuff Master ไหมDebuff Master นั่นไงที่มันเป็นรูปมือของปีศาจ มันจะเป็น skill ทอยเร็วๆแบบนั้นแหละเราต้องกะให้ถูกครับสมมุติว่าเราโดนขังนะครับ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามโดนขังคุกอยู่ เราทอยไปตก แล้วก็ซื้อเมืองฝ่ายตรงข้าม ที่ถูกขังคุกอยู่ตรงนั้นเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกลงมาปุ๊บฝ่ายตรงข้ามก็จะจ่ายค่าผ่านทางให้เรานะครับ ประมาณนี้ skill ยกเว้นค่าผ่านทางอะไรต่างๆไม่แสดงผลแน่นอนครับหลังจากที่ถูกปล่อยลงมาจากคุกนะครับ และ skill ต่อมานะครับยังไม่หมดครับยังเหลืออีกหนึ่ง skill ก็คือ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส 60% ครับรับการดวงที่กำหนดนั่นก็คือ เมื่อเราตกพื้นที่ของตัวเองถ้า 60% ออกนะครับเราจะได้รับมันจะให้เราเลือก มันจะสุ่มให้เรานะครับ มันจะสุ่มให้เราระหว่างขโมยพื้นที่หรือว่ายึดเมืองนั่นเองกับตั๋วยกเว้นค่าผ่านทาง 100% นะครับ นี่คือ skill ของมีเมียนครับ โอ้โหโคตรยาวเลย มา เราไปดูวิธีการตามหากันก่อนครับก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะครับ ประกาศกิจกรรมมาหรือยังเราไปดู buff กันก่อน มีเมียนครับ เราไปดู buff นะครับ Buff ก็คือเมื่อก่อสร้าง3อาคารโอกาส 80% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน2ครั้งครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 42% เพิ่มค่าผ่านทาง2เท่าและย้ายไปยังพื้นที่ของฉันครับ ก็คือเป็นแปลนสปริงครับ buff นะครับ ผมว่าการ์ดตัวละครการ์ดนี้ครับ มันต้องเล่นกับจี้เขาเรียกว่าแปลนอะไรแปลนพิเศษนะ แต่แปลนพิเศษยังไม่เข้ามาครับ ต้องมีรองเท้านินจาด้วยครับไอ้การ์ดนี้แล้วก็ มีอะไรอีก ประมาณนี้แหละ เป็นพิเศษกับรองเท้านินจายังไม่เข้ามาเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครปิดมาก็จะ <laughs> เล่นค่อนข้างยากครับแต่ก็ดีอยู่นะครับการ์ดใบนี้ แต่ skill มันค่อนข้างน้อยไปนะผมว่า เดี๋ยวมันอาจจะมาในภายภาคหน้าครับไม่รู้ว่าตอนไหนเดี๋ยวมันจะมาครับ <laughs> ก็รอเอาก็แล้วกันเนาะ รางวัลการเล่นก็ตามนี้เลยครับเรามาดูในการตามหาก่อนครับในการตามหาการ์ดมีเมียนครับเราต้องสะสมหานาฬิกาทรายสีทองครับที่เป็น S นะครับจำนวน6ใบครับ โอ้โหค่อนข้างเยอะอยู่นะ6ใบแล้วก็ ในการตามหานาฬิกาทรายที่เป็น S นะครับเราต้องเก็บสะสมหานาฬิกาทรายครับนาฬิกาทรายจำนวน1ใบแล้วก็นาฬิกาทรายสีเงินครับจำนวน1ใบครับ ใบนี้ออกยากแน่นอนบอกเลยนาฬิกาทรายสีเงินครับแล้วก็ นี่ โอ้โห มันอย่าบอกนะให้เราสุ่ม มันจะสุ่มให้เรานั่นไงแน่นอน 100% ในการ แลกแพ็กการ์ดพวกนี้ครับเราต้องเก็บสะสมหาทรายสีเงินหมายเลข1หมายเลข2แล้วก็หมายเลข3ครับไม่ ผมไม่รู้ว่ามันล็อกหมายเลขไหนไว้ด้วยนะครับ เมื่อเราสะสมครบแล้วครับอย่างละ1นะครับเราต้องมาเปิดแพ็คนี้มันจะสุ่มให้เรานะครับมันไม่ให้เราเลือกนะครับมันจะสุ่มให้เรา แน่นอนล่ะนาฬิกาทราย สีน้ำตาล ออกรัวๆแน่นอนเลยส่วนนาฬิกาทรายสีเงินนะ ต้องเก็บสะสมพูดง่ายๆว่าเราต้องเก็บหานาฬิกาทรายสีเงินจำนวน น่าจะประมาณ6ใบนะ6ใบถึงจะปิดเว้นนะครับ แล้วก็ถ้าเรา ได้พวกนี้นะมาเกินครับนาฬิกาทรายครับสีน้ำตาลนี้ครับเราต้อง เราก็เอามาแลกเปลี่ยนพวกนี้ได้ครับก็จะมีการมโนราชุดแต่งงานครับเจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้าครับทูตสวรรค์อัสลันสวิตลูเซียครับประมาณนี้นอกนั้นไม่ต้องพูดถึงครับได้แน่นอนครับ แล้วก็ อะไรอีก หมดแล้วเนาะ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ 13,065 เพชรนะครับ ตีเป็นเลขตัวกลมเนาะ 13,000 เพชรนะครับ ไม่รู้ว่าจะปิดมากปิดน้อยเท่าไหร่เนาะผมก็เลยแปลงร่างเป็นบาโทรี่ครับ <laughs> บาโทรี่ที่เขาแจกฟรีครับ ซึ่งมีความเชื่อว่าถ้าเอาการ์ดตัวละครหรือว่าจี้เครื่องรางที่เขาแจกฟรีครับ มันจะอวยนะครับ ไม่รู้ว่ามันอวยจริงไหมอันนี้ก็คือความเชื่อของผมนะครับ เนาะตามนี้เลย เราจะไปสุ่ม ขอให้ปิดน้อยๆหน่อยนะอีเวนต์นี้นะ ขอปิดน้อยๆหน่อยนะ ได้ไหม GM มา อีเวนต์ที่ผมรอคอยผมตั้งหน้าตั้งตาไว้แล้วอีเวนต์นี้ เซิร์ฟนี้ครับเซิร์ฟนี้มันชื่อมีเมียนครับ แต่ เซิร์ฟเกาหลีครับมันจะเป็นชื่อเนมิออนครับที่หลายคนรู้จักครับเนมิออนนะครับ แล้วก็ skill เป็นตัวธรรมดาด้วยครับตัวนี้ สุ่มกันเลยครับ200เพชรแรกครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอนาฬิกาเงินตีเงินโอ้โหไม่ออกเลย น่าจะ หมายเลข3น่าจะออกยากครับผมว่านะ หมายเลข3ออกยากแน่นอน ขอปิดน้อยหน่อยนะมาหน่อยนาฬิกาเงินนาฬิกาเงินโอ้โหหมายเลข3มาแล้วครับ โอ้โห ไม่ง่ายครับอีเวนต์นี้ไม่ง่ายนะบอกเลย3มาเยอะๆหน่อย ขอสุ่มสัก1,000แล้วก็ไปเปิดดูเนาะเผื่อได้ โอ้โหหมายเลข1มารัวเลยหมายเลข2ไม่ออกแล้ว ปึ๊บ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 ออกไหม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 ไม่ออกเลยโอ้โห อีเวนต์นี้ยากผมบอกเลยอีเวนต์แบบนี้สุ่มแพ็กการ์ดพวกนี้ยากค่อนข้างยากแน่นอนเลย ขอนาฬิกาเงินมาหน่อยเนาะ นาฬิกาเงินเงินเงินโอ้โห ยังมาอีกไม่ต้องมาแล้วอันนี้ โอ้โห1,000ไม่ได้อะไรเลยครับ1,000 1,000นะครับโอ้โห ยากครับอีเวนต์นี้ใครมีเพชรน้อยผู้เล่นใหม่ก็ ยังไม่ต้องทำครับอีเวนต์นี้ครับผู้เล่นใหม่ บอกเลยอีเวนต์นี้ยากนะครับยากมาก มันต้องมาลุ้น โอ้โหหมายเลข2ไม่มาเลยวะหมายเลข2น่าจะออกยากนะ โอ้โห1,000ไม่โอ้โหไม่ต้องมาขายครับ ไม่ขาดชิ้นหนึ่งไม่เติมแน่นอน มา หมดไป1,000แล้วไม่ได้อะไรครับ ก็มาดูครับ หมายเลข2ไม่ออกเลยนะครับหมายเลข2น่าจะออกยากพอสมควรเลยนะครับ มาแล้ว2มาหน่อย1ไม่ต้องมาแล้ว1โอ้โห2มาเพียบเลยตานี้ มา ปึ๊บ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  มาหมดไปแล้ว 2,000 ครับตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ ขอนาฬิกา ขอ นาฬิกาสีเงินมาให้ชื่นใจหน่อยนะ พอมีกำลังใจในการ สุ่มหาหน่อย อันนี้เปิดมาไม่ได้อะไรโอ้โหค่อนข้างยากนะครับ6ใบตั้ง6ใบนะครับไม่ใช่ เล็กน้อยครับผมว่ามันเยอะอยู่นะ โอ้โหพอขอ2ก็เอา2มารัวๆเลยหมายเลข3ไม่มาแล้ว สุ่มได้10ครั้งอยู่ มา10ครั้งจะได้อะไร10ครั้งโอ้โห ใบนี้ขอนาฬิกาเงินได้ไหมนาฬิกาเงินเงิน ไม่มา โอ้โหยากครับอีเวนต์นี้ เงินโอ้โห โอ้โหอีเวนต์นี้เหมือนจะ <laughs> ไร้วี่แววครับอีเวนต์นี้ โอ้โห ยากยากครับผมบอกเลยว่ายากมาก โอ้โหรู้สึกท้อมากครับตอนนี้มาแล้วครับ1ใบ มาแล้วมาหน่อยมารัวๆหน่อยมารัวได้ไหมไม่มาเลย สุ่มได้อีก2ครั้งครับ2ครั้งไม่มาเลยขออีก1ใบได้ไหม ตึงใบโอ้โหมาแล้วครับ ได้แล้วได้แล้ว2ใบแล้ว นี่แหละเขาเรียกว่ามันพอมีหวังครับ ตอนนี้เราขาดอีก4ใบครับโอ้โหก็ยังเยอะอยู่นะก็ยัง ตอนนี้ผมมือสั่นไปหมดแล้ว <laughs> ทำอะไรไม่ถูกแล้ว ผมจะขอสุ่มไปทีละพันเนาะ โอ้โห หมายเลข2ไม่ออกเลยออกแค่ใบเดียวเอง ขอให้มันออกสม่ำเสมอกันหน่อยสม่ำเสมอ ก็พอได้อยู่ ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่ โอ้โหหมายเลข1ดีแล้วหมายเลข1ก็เยอะอยู่ มา อีก2ครั้ง มีเมียนนีมิออนต้องมาแล้วแบบนี้ โอ้โห ไม่มาเลยมาเราจะมาเปิดของแถมนะครับไม่ใช่ของฟรีนะ ของแถมครับอันนี้ ถ้าของฟรีเขาจะให้เราเฉยๆอันนี้เราใช้เพชรสุ่มครับเขาถึงจะให้มา ขอเปิดมาได้ มีเมียนหน่อยนะได้ไหม ขอมีดวงกับเขาหน่อยไม่มีเลยโอ้โห มาเปิดกันต่อครับมาลุ้นด้วยกันครับ9ครั้งนะครับ ในพันนี้9ครั้งได้ไหมไม่ออกเลยโอ้โห ขอหน่อยนะขอหน่อย สีเงิน มีมาเลย สีเงิน โอ้ยไม่มาเลย ปึ๊บ ไม่ออก อีก5ครั้งครับ สีเงิน มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว3ตอนนี้เราได้มาครึ่งทางแล้วครับ สู้ต่อไปครับ อีก4ครั้งครับสีเงินโอ้โห โอ้ยยากครับอีเวนต์นี้ เงิน ขาดอีก2ครับขาดอีก2ครับมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไม่รู้ว่าต่อไปมันจะล็อกผมไหม เงินโอ้โหไม่มาเลยว่ะ เงินโอ้โหขาดอีก2ครับอ่ะ ขาดอีก2ขาดอีก2มันให้ใช้เท่าไหร่วะเมื่อกี้เดี๋ยวให้ผมดูก่อน มันให้ใช้อย่างละใบครับ ก็คือนาฬิกาทรายแล้วก็นาฬิกาทรายเงินอย่างละใบครับโอเค ขาดอีก2ครับ ก็ไปสุ่มกันต่อเนาะ ถ้าไม่หาก็ไม่ได้ครับอีเวนต์นี้ มันสำคัญนะการใบนี้ มา โอ้โห <laughs> หนึ่งมารัวๆเลย ขอให้มันสม่ำเสมอกันออกหน่อยนะโอ้โหหนึ่งมารัวๆเลย โอ้โหหลังๆมาไม่ออกเลยครับไม่มาเลย โอ้โหมันจะยากครับอีเวนต์ นี้ครับยากแน่นอน ใครหมดเท่าไหร่ครับก็ สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเค อีก แบบนี้ต้องมาแล้วล่ะครับแบบนี้ต้องมาแล้วล่ะมา เราจะไปสุ่มกันครับเราจะมาเปิดโอ้โหเดี๋ยวรางวัล login ใช่ไหม login ครับปึ๊บได้หมายเลข2ก็ดี ขอหมายเลข3กับหมายเลข2เยอะๆหน่อย หมายเลข1ไม่เอาแล้วครับเยอะเกินโอ้โหมาแล้ว มาหมายเลข3ดี นาฬิกาทรายเงินโอ้โหนาฬิกาทรายเฉยๆไม่เอาครับ มา แพ็คต่อมาครับไม่รู้ว่ามันจะปิดไหม5แพ็ค สุ่มได้5ครั้งครับขอเงินโอ้โหไม่ออกเลย เงินโอ้โหอีก3ครั้งครับต้องมาแล้วล่ะครับพันนี้ต้องมาแล้วล่ะเงินโอ้โหอีก2ครับ ไอ้ จะปิดไหมปิดไหมไม่ปิดปิดหรือปิดปิดหรือไม่ปิด อือหือ <laughs> โอ้โห ดูดิครับมาเดี๋ยวแลกแพ็คพวกนี้ไปก่อนเนาะ ล็อกช่อง ล็อก มันล็อกช่องการมากครับ เผื่อได้การ์ดดีๆกับเขาบ้าง ขอทูตสวรรค์อัลลันมาหน่อยโอ้โหไม่เอาแล้วการใบนี้มา พันต่อมา โอ้ย ขอนาฬิกา ใส่เงินออกมาหน่อยได้ไหมในแพ็คนี้มันมีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้ไหม สำหรับใครที่กำลังดู ผมสุ่มอยู่นี่ครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะในการทำคลิปผมนะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะล็อกผมไปแค่ไหนกันนะครับ รู้สึกว่าหลังๆมาโดนล็อกครับ <laughs> ไม่ออกเลย ใครปิดมากปิดน้อยก็คอมเมนต์กันได้นะครับมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันครับใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอนาฬิกาทรายเงินได้ไหมทรายเงิน ทรายเงินครับทรายเงินโอ้โหหมายเลขหนึ่งมันยังมารัวๆเลยไม่มีประโยชน์อะไรบอกเลยหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งไม่มีประโยชน์เลยครับบอกเลย มา สุ่มได้อีกกี่ครั้ง4 ครั้งโอ้โหหมายเลข3ออกยากว่ะ ทีนี้4 ครั้งมันจะมาไหมเงิน ขอเงินหน่อยนะขอเงิน แบบนี้เงินต้องมาแล้วขาดอีก1ใบครับ1ใบปิดเว้น ขอหน่อยนะ อีก2ใบอีก2ครั้ง ปึ๊บ ครั้งหนึ่ง ปึ๊บ อีกใบเดียวครับอีกใบเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้โหตอนนี้หมดไปกี่พันแล้ว8 9 10 11 12 13หมดไป 5,000 แล้วครับตอนนี้มาสุ่มไปต่อ สุ่มต่อไป ขอ3เยอะๆหน่อยได้ไหมนี่3เยอะๆหน่อยนะได้ไหม3 3 3 3 3ไม่ออก3ได้ไหมนี่ มา โอ้โห1มารัวๆเลยว่ะ ไม่ออกเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3ดีมาก3ออกเยอะๆเปิดแพ็คฟรีนะครับเอ้ยไม่ใช่แพ็คฟรีแพ็คแถมครับขอ เยอะๆหน่อยได้ไหมหมายเลข3หรือว่าเอานาฬิกาทรายเงินมาเลยยิ่งดีเลยปิดเว้นเลยขาดอีก1ใบเท่านั้นครับไม่รู้ว่ามันจะล็อกผมไปขนาดไหนไปแค่ไหนกันนะครับปึ๊บ2 3ได้ไหมนี่3 3มันยังจะมาอีกครับหมายเลข1ครับแล้วก็เราก็มาเปิดก็แล้วกันเนาะ4ครั้งครับ หนึ่งในนั้นขอเงินได้ไหมไม่มีโอ้โหเงินไม่ออกเลย ปึ๊บ โอ้ยไม่ออกเลย เงิน โอ้ยไม่ออกเลย เพชรก็จะหมดแล้ว ขอเหลือเพชรไว้ทำอีเวนต์ต่อไปได้ไหม <laughs> โอ้โห มีหมื่นหมดหมื่นครับ ระวังด้วยครับอีเวนต์นี้ ถ้าใครดวงไม่ดี อาจเป็นหมื่นได้นะครับ ตอนนี้3มาแล้วครับ1แพ็ค ปึ๊บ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 โอ้โหหมายเลข3ไม่ออกเลยว่ะ3ออกยากครับบอกเลย3ออกยากมากๆดูดิไม่ออกเลย 200สุดท้ายครับ ต้องบอกไว้แบบนี้ครับ200เพชรสุดท้ายกับอีเวนต์นี้ครับ กับอีเวนต์นี้ เราต้องปิดแล้วล่ะ3ครั้ง เงิน เงินโอ้โหมา แพ็คนี้ ได้ไหมโอ้โหไม่ออกครับมันล็อกผมไว้จริงๆครับอ่ะแลกไปเลย โอ้โหได้จากของกากๆครับขอดีๆได้ไหม โอ้โห golden ปึ๊บ golden มารัวๆครับ golden มารัวๆตอนนี้ โอ้โหรู้สึกว่าจะโดนล็อกครับตอนนี้3ไม่มาเลย ทีแรก2ออกยากครับทีแรก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ3มาหน่อย3มา ขอนาฬิกาใส่เงินมาหน่อยได้ไหมนี่ อีก2แพ็คครับอีก2แพ็ค ปึ๊บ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 ออกไหมไม่ออก3ไม่ออกเลย ขอนาฬิกาทรายทองเอ้ยทรายเงินทรายเงินไม่ใช่ทรายทอง โอ้โห3ออกยาก ที่สุดเลย มาเปิด เปิดแพ็คแล้วก็ได้การ์ด S บวกเลยได้ไหม3มาเยอะๆได้ไหม3มาเยอะๆ3มาเยอะๆโอ้โหมัน1ไม่เอาครับ1รู้สึกไร้ประโยชน์มากครับไร้ค่ามากครับหมายเลข1ไม่ต้องมาแล้วหมายเลข1 2ก็พอแล้ว2ขอหมายเลข3เท่านั้นครับ ดีมาก ปึ๊บหมายเลข3มารัวครับ1กับ2ไม่เอาแล้วนะ3โอ้โหพูดถึงก็มาเลย มา เปิดกันครับไม่รู้ว่าจะหมดไปเท่าไหร่กัน นะครับ มาใส่เงินโอ้โหอีก5ครั้งครับ โอ้ย เงิน โอ้โหอีก3ครั้งครับโดนล็อกครับตอนนี้ <laughs> โดนล็อกไม่ออกเลยครับโอ้โหสุ่ม 2,000 เพชรหลังๆมาไม่ออกเลยดูสิ เหลือ1ครั้งแล้ว ปึ๊บเงินโอ้ไม่ออก มาแลกไปเลยอันนี้ขอทูตสวรรค์หน่อยไม่ออกเลยสวิตโคอี้ไม่รู้ว่าเอามาทำไม โอ้โหดูดิครับโดนไปกี่พันแล้ว 8,000 แล้วครับตอนนี้ มานาฬิกาใส่เงิน ขอ3เยอะๆก็พอใจแล้วครับตอนนี้ มันยังมีลุ้นอยู่ครับขอ3เยอะๆหน่อย โอ้ยอะไรก็ไม่ออกสักอย่างขอ3มารัวๆได้ไหมนี่ มาใส่เงินออกมาไหมโอ้โหมึงยังจะมาอีกหมายเลข1ครับ ปึ๊บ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  ไม่ออกเลยหมายเลข3เอาแพ็คนี้ก็ได้วะ มา ตอนนี้น่าจะ 9,000 แล้วครับหมดไป 9,000 เพชรแล้ว โอ้โหหมายเลข1โอ้หมายเลข1อีกแล้วอย่าบอกนะหมายเลข1อีก ไม่มาเลย ไม่ออกเลย ออกไหมไม่ออกครับอีก2ใบครับ ปึ๊บ โดนล็อกครับโดนล็อกโดนล็อก โดนล็อกครับเราต้องเปิดเบาๆครับอย่าเพิ่งรีบใจเย็น หมายเลข3ขอเยอะๆเยอะๆเยอะๆ ไม่มาเลยว่ะ โอ้โห3ออกยากครับ ถ้าได้นาฬิกาทรายเงินนี้ ปิดเว้นเลยนะ3 3 3 3 10,000เพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ 10,000 เพชรแล้วครับ 10,000 เพชรแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าใครมีเพชรประมาณต่ำกว่า 8-9 พันไม่ควรสุ่มนะครับอีเวนต์นี้ บอกเลยว่า ยากครับอีเวนต์นี้ ขอให้มีเพชร 9,000 ขึ้นครับอุ่นใจหรือว่า 10,000 เพชร 10,000 เพชรครับผมขนาดผมมี 13,000 ครับผมยัง ไม่แน่ใจว่าจะปิดไหมนี่ มี 13,000 เนี่ย ก็มาดูกันครับ มาแลกลองแลกพวกนี้ไปก่อน มาแลกพวกนี้ไปก่อนเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น อีก4ครั้งครับเงิน โอ้ยไม่ออกเลยเงิน โอ้ยไม่ออกเงินโอ้ย มาเปิด ไปเลย วิทโกอี หมดกำลังใจในการทำแล้วอีเวนต์แต่ละเวนต์นี่ปิดยากมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดโหดการ์ดไม่โหดอะไรก็แล้วแต่ครับมันหมดเป็นหมื่นตลอดเลย โอ้โหมันจะเอาอะไรนั่งหนาวะ 3,000 เพชรสุดท้ายแล้ว 3,000 เพชรสุดท้าย มันจะออกให้ผมไหม ออกไหม ขนาด3ยังออกยากเลยนะดูดิ3มันยังไม่มาเลยมันยังโอ้โห มาเหลืออีก 2,000 ตอนนี้ 11,000 แล้วครับตอนนี้ 11,000 เพชรแล้วนะครับ ก็พิจารณาดูเอาเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ทำนะครับอีเวนต์นี้ หมายเลข1ครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ครับได้แน่นอนครับ หมายเลข1 3มาเยอะยิ่งดีครับยิ่งดี มามันจะมาไหม6 ครั้งครับปึ๊บ มา เปิดช้าๆครับเผื่อมันมีแววครับต้องแตะที่รูปนาฬิกาเงินเท่านั้นปึ๊บเผื่อมันออกครับ ไม่ออกครับรู้สึกใจสลายครับ โอ้ยไม่มาเลยอีก3 ครั้งครับ โอ้ยไม่ออกเลย ปิดสักที โอ้โหแพ็ค นะเดี๋ยวลองไปเปิดแพ็คนี้ดู มาโอเคครับ ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรับการ์ดมีเมียนก่อนครับเดี๋ยวมันจะหายนะครับโอเค ปึ๊บเปิดมาไม่รู้ว่าจะได้อะไรปิดเป็นหมื่นขนาดนี้ครับ 11,000 เพชรนะครับ อีเวนต์นี้ ขอทูตสวรรค์แล้วก็สวิตก็ได้มาอะไรมาก็ได้ โอ้โห อีก2 ครั้งสุดท้ายปึ๊บ การ์ดกากาครับก็ยังให้มาอีก โอเค ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ มีเมียนนะครับมีเมียน เรียบร้อยครับโอเค ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับอีเวนต์ มีเมียนนะครับโอ้โหรู้สึกว่าเจ็บมากอีเวนต์นี้แต่ละอีเวนต์ที่เป็น พวกการ์ดประจำเดือนครับพวก จี้หลักๆการ์ดหลักๆหมดเป็นหมื่นตลอดไม่รู้ว่าเป็นไรช่วงนี้ใครที่หมดมากหมดน้อยเพียงใดครับก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ก็ขอให้ทุกๆคนครับปิดอีเวนต์นี้ครับด้วยเพชรน้อยๆก็แล้วกันเนาะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ครับ ช่อง Mangda Channel TV กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปนะครับ โอเคครับอีเวนต์นี้ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปรีวิวการ์ดมีเมียนนะครับ สวัสดีครับ